หนูยังครับเนี่ยหนูยังครับเนี่ย หนูท้องขาวดิเนี่ย
ท้องขาว
โอ้ยมันคือเป็นจอยอย่างสิหนูเนี่ยแม่หนูนาท้องเนี่ย
หนูเป็นโรคด้วย
ฮะ
เนี่ยโอ้งด
โอ้ย
ต้องเอาหัวมันด้วย
หนูนาท้องนี่ หนูจอยตัวเนี่ย
หนูใจหนู
พอได้พอได้ปิ้งพอได้ออมนะครับนะ เอาเย็นได้หลกคนเลยบ่ต้องบ่ต้องเผาจีเนี่ย เผาน้อยเออไป เดี๋ยวไปเผานี่หลบก่อนหลบก่อน โอ้นี่คืออาหารน้ำทงไฮทงนา นะครับคือหนูเนี่ยหนูท้องขาวเนาะ หนูท้องขาวครับเนี่ยพี่น้องพอได้ พอได้ปิ้งได้ย่างพอได้ออมสดน้ำ เออ เนี่ยครับเนี่ย
ไปขาบ้านด้วย
นะครับไปไปเดี๋ยวจะไปถ่าเกี่ยวเข่าต่อครับเนี่ย
หลายเลย
ครับ เอาหลบคนออกไป
โอ้โห
น้ำน้ำมันน้ำมัน ครับ โอ้ เอาตัวหนึ่งตัวหนึ่งได้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม โอ้เดี๋ยวสดน้ำแล้วเนี่ย
ให้บุญจะเกี่ยวใส่ให้บุญ
ครับครับเดี๋ยวสดน้ำแล้วครับเนี่ยเอา
ไปทุกทุกเกี่ยวเกี่ยวบุกแล้ว
เออ เนี่ย
ตัวผมไก่เขา
หนูหนูหนู
ห่างแต่เราไม่ปีนได้ไม่ไหว
เนี่ยหนูธรรมชาตินะดี ครับเห็นเขาเลี้ยงไอ้หนูพุกอยู่ผมว่ามันมันเอาไอ้หัวอาหารเลี้ยงนะ หนูทำหนูธรรมชาติเขาเนี่ยครับเนี่ยเออ มันกับมันเนี่ยธรรมชาติครับเนี่ยหนู หนูทองขาว นะครับ เสร็จแล้วก็ไงครับไปก่อไฟเผาอีกหน่อยดีครับนี่
เผาไฟพร้อม
ไฟเนาะเออเราเอาดีๆให้ดีๆ เออดีๆครับดีๆพา พาท้องออกที่นี่ ครับพาท้องออก
ไปเลยได้ไหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วเนี่ย
รถคันนี้มาจากมาจากหม้องไหนครับเนี่ยรถคันเนี่ย
นครสวรรค์
นครสวรรค์เด้อ อ๋อ นครสวรรค์ เด้อำเภอหยัง นครสวรรค์ไม่หลายอำเภอเด้อ อำเภอลาดหยาก็ติดภูเขา
คนอยู่ชุมแสงอยู่หนองบัว
ดิชุมแสงวะ
ชุมแสงหรือหนองบัวนี่
เออมันกระทางเดียวกันก็ยังภูเขียวเสร็จสมบูรณ์อยู่แล้วชุมแสงกับหนองบัว
ทางเส้นเดียวกันนะ
ครับครับ ครับครับเส้นเดียวกันเส้นนั้นหนองบัวกับอำเภอหนองบัวกับ หลวงพ่อเกจิตัวน่ะ
คนแล้ว
อยู่หั่นน่ะอำเภอ อำเภอ อำเภอหนองบัวครับนครสวรรค์ นะครับเนี่ย
มาเด้อมาเด้อมันไล่สดเด้อน่ะ
เออมามามา
ไล่สดน่ะ
เอาโชว์หนูดูเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ยเอา
รับรองบ่ผิดกฎหมายนะ
นี่ออมออมไปจะยังกินไหมเนี่ย ครับเนี่ยออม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  หนูธรรมชาติครับเนี่ย นี่ของกิน
เอา
เขาอัน
ไล่สด
ของกินจากท้องไร่ท้องนา
เขาอีตู้ใช้กับอัน ปักเซ่กับอันนั้นไม้ มันบ่ทันได้หนูแม่นซั่น
ดี เออหนูธรรมชาติครับเนี่ย
เห็นเด้อซั่นว่า
เออไอ้อย่างกระแซบ
เอาลงไปเดี๋ยวเอารถลงไปกันวันนี้
เออเอาไป
ใส่ตู้เย็น
เออเตรียมไปก่อไฟตั้งแคมป์ไฟครับเนี่ยเอาอยู่มึงนี่เตี๋ยอยู่นี่เตี๋ย
ครับนี่ครับ
อยู่นี่แล้วเอา ครับเดี๋ยวไปเกี่ยวน้าน้อยผมไล่ให้นึง
เดี๋ยวไหนเราย่างออกไปไหนบุญแม่นเด้อ
ครับ
สองให้หนึ่งเนาะ
นะครับ
อืมมันบ่เกี่ยว
เฮ้ย
เนี่ย
เอาบอกบอกบอกมาเถอะ
แล้วว่าเขาบ่เกี่ยวเนาะลงผมว่า
โอ้
มันจะเลยบุ
รถเกี่ยวจาก จังหวัดนครสวรรค์ หากินไกลแท้รถเกี่ยวเนี่ยฮะ
โอ้มันมาหลายปีแล้ว
มาหลายปีนะครับโอ้
เจ็ดแปดปีได้ชุดหนึ่ง
ครับครับเนี่ยนะมาประจำแล้วก็ใช้กันประจำครับว่าแต่ผลงานดีนะครับนะ
คนมาประจำแล้ว ครับ
การเกี่ยวเป็นไงครับนี่ดีป่ะ
เอ้ยก็
การเกี่ยวคุณภาพอ่ะ
ก็คือกับบ้านเฮาเพิ่นละ
มาตรฐานนะเออสำคัญมาตรฐานโอเคโอเคครับครับนั่นต้องนะครับ
ครับ
มาตรฐานคุณภาพ นะครับเนี่ยโอ้ดีหลายครับเนี่ย ใจเย็นๆผู้ใดยังบ่เกี่ยวก็ใจเย็นๆได้เกี่ยวหมดทุกคน มีไผบ่ได้เกี่ยวกันมา
ถ้าฝนบ่ตกทำกันเตะ
นี่ครับที่มีฝนวันพฤหัสจันครับ
นี่
ถ้าเบิ่งเด้อ
สั้นเด้อ
เออฝนพฤหัส ครับครับเดี๋ยวถ้าเบิ่ง
พยากรณ์อากาศที่เมื่อไหร่ที่
ครับวันพฤหัสมันขึ้นไอ้โชว์เตือนมาครับเนี่ยวันพฤหัสครับมื้อนี้วันอังคารมื้อนี้
หัวไข่
อันนั้นวันอังคาร
ครับ
ครับครับวันอังคาร พี่บอกน้องเขาเตรียมเตรียมซื้อดอกครับ คือมื้อนี้ตาเขาก็ ยามมื้อแลงก็ต้อมเนี่ยทุกมื้อเนี่ยครับส่วนมากอ่ะ ท่านต้อมไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนย่านท่านครับเนี่ย
แม่น
เออย่านท่านป้องกันไว้ก่อน เออเพราะอย่างเขาใหญ่เอาต้นเศร้าก็ซ้ำออกมาใหญ่ก็ก็ดีครับครับ เออเขาเขาเฮ็ดยาก
ยามแลงต้อมยามมาซ้อมก็มาย้าย
ครับแม่นๆครับแม่นเฮาที่ได้เข้า เข้าบ้านเข้าซอง โอ้ครับผู้ใดมีข้าวเกี่ยวดีหลายโชคดีครับเนี่ย พี่น้องเขาหลายๆคนน้ำท่วมครับ ปีนี้ว่าที่น้ำมาหลายก็หลายปีนี้ครับเนี่ย
หลาย
โอ้นะครับนะนี่ชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย นี่หาอยู่หากินไปเฮาเนี่ยเอา นี่หนูได้ให้ในนาเฮาครับเนี่ยหนู โอ้หนูธรรมชาติหนูท้องขาวพี่น้องเนี่ย นะครับ
รอบไปแล้ว
อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ
ครับครับ
ครับเอากดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
ครับ
ตำรวจมาขอเลขไหม